ตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ตำบักหุ่งใส่ตำซั่วข้าวปุ้น กุ้งสุกเด้อจ้าพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า มื้อนี้สาวน้อยตำบักหุ่งใส่ขนมจีนแล้วก็ใส่กุ้งสุกเด้อจ้า กินตำบักหุ่งแซ่บๆ กินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง มีพริกหวาน ผักกับพริกหวานกับบักแตง ให้พี่น้อง หิวข้าวแล้ว บ่ายโมงแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงข้าวเช้าไปในเวลาเดียวกันเด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ มาก็หิวข้าวละ กินข้าว ซื้อเอา อันนี้ตำเอาเองพี่น้อง ตำกินเอง กุ้งพี่น้อง แซ่บ หิวข้าว พริกหวาน กินผู้เดียวเลย พริกหวาน แซ่บบ่ เห็นแต่เขาเจ้ากินพี่น้อง แล้วก็อยากลองมากิน แซ่บอยู่ ตำบักหุ่ง มักตำบักหุ่ง บ่มีบักหุ่งพี่น้องมีแต่ข้าวปุ้นคัก ข้าวปุ้นหลายกว่า ข้าวปุ้น เส้นบักหุ่งหน่อยๆนึง ข้าวเหนียว กินจั่งซี้พี่น้องจั่งซี้ กุ้งตัวใหญ่ ตำบักหุ่งบ่มีน้ำ ข้าวปุ้นดูดหมด น้ำบักหลายหนึ่ง ตำบักหุ่งมันดูด อากาศร้อนร้อนเด้อพี่น้อง กรุงเทพฯร้อนคัก โทรศัพท์อัดคลิปอยู่นี่ก็เตือนความร้อนพี่น้อง ภาพเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิแจ้งหรือบ่แจ้งเด้อพี่น้องสาวน้อยอัดอยู่นี่ มันเป็นขาวๆ คือว่าโทรศัพท์เตือนว่าโทรศัพท์แบตร้อนเลย บ่ได้เฮ็ดหยังก็ร้อน อากาศร้อนๆกินตำบักหุ่งแซ่บเด้อจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆซะล่ะ ตำซั่วกุ้งข้าวปุ้น แซ่บๆเด้อพี่น้อง แตงก็กรอบดี กินหัวเอาหัวออก เอากินหัวมันก็แซ่บ <laughs> กุ้ง กุ้งแซ่บ หวาน กุ้งหวานๆ กุ้ง อากาศก็ร้อน โอ้ย กรุงเทพฯ ร้อน ร้อน มันนอกก็สิร้อนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพฯ เฮ็ดงานก็ร้อนร้อน ยังอยู่กับเตารีดซะล่ะ กับเตาอัด มีแต่ความร้อน ยังร้อนคักเด้อจ้ะ กินจนหมดเด้อพี่น้อง กินผู้เดียว กินเก่งแท้ เอา แล้วตำบักหุ่งนี่สู้คัก กุ้งก็หวานซะล่ะ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า